โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2536 โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 16 ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ทั้งหมด 49 ไร่ มีอาคารเรียน 4 หลัง มีโรงฝึกงาน 1 หลัง หอประชุม 1 หลัง โดมทำกิจกรรม 1 หลัง เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 30 ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สัญลักษณ์โรงเรียน ดอกบัวเปลว หมายถึง ความสว่างแห่งคุณธรรม ใบหม่อน หมายถึง ความเป็นมาของท้องถิ่น หนังสือ หมายถึง ความรู้และความคิดเห็น อักษรย่อประจำโรงเรียน ขอจุด พอจุด วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ระดับมาตรฐานสากล ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม จิตสาธารณะ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ให้เกียรติกัน ค่านิยม จิตอาสา มุ่งมั่นบริการ ทำงานเป็นทีม สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว ปรัชญา ประพฤติดี มีวิชา พัฒนาสังคม โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ประสานชุมชน มีระเบียบวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมมุ่งสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารของนายขันติจารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แก่นางจันยาโคตรชัย และนายถนัดสมาธิกุล ร่วมกันบริหารและพัฒนาการเรียนการสอน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 786 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 46 คน มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดยนายชัยยงใจแม่น ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีศักยภาพในด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักความเป็นไทย สู่ความเป็นพลโลก และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ เทคโนโลยี ศิลปะ ภาษา
Welcome to Pithayakom School. My name is Wachirapon Kaewhom. I'm a student in มัธยมศึกษา 6/1 at Khanatmon Pittayakom School. It is located Sangkha District, Surin Province of the Surin Secondary Educational Service Area Office.
ดนตรี กีฬา อย่างเสมอภาคและทั่วถึง รวมทั้งพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม เพื่อให้ร่มรื่น สวยงาม ให้เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียน และให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยระบบคุณภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการศึกษาให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติตามหลักความต้องการและความถนัดของตนเอง เช่น การจัดส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมดนตรีและนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ กิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อและทุนการศึกษา กิจกรรมสุดคูณหรรษา กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรม 5 ส กิจกรรมห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด กิจกรรมคาหูบตอบคำถาม สัปดาห์วันห้องสมุด กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การให้คำปรึกษาวัยรุ่น กิจกรรมวันแซนดวนตาบูชาบรรพบุรุษ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และสถานีตำรวจภูธรดม กิจกรรมศาสตร์พระราชา ความรู้ของแผ่นดิน การนิเทศ การจัดการเรียนการสอนจากสพม.สุรินทร์ กิจกรรมปลูกฝังวินัยจราจรในสถานศึกษา จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนขนานมอญพิทยาคม มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ สร้างชื่อเสียงเกียรติยศ ความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น ดังนี้ และนี่คือผลการดำเนินงาน คือความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพ การเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกด้าน อันจะส่งผลให้ชุมชนและประเทศชาติ เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป